สวัสดีครับ รายการเปิดโลกคณานันต์วันนี้จะมาเล่าเรื่องศาสนาพุทธนิกายชานะครับ นิกายชาเป็นนิกายที่ผมเป็นคนตั้งขึ้นมาหลายกัปแล้วประมาณ 3-4 กัปแล้วครับ มีมา นานแล้วปกติมีเทพธิดาแห่งแสงประจำอยู่องค์แรกองค์เดียวครับ คือเทพธิดาแห่งแสงนากาเซตี้อินคริสเตอร์ คือองค์นี้แหละครับ องค์นี้แหละครับเป็นองค์แรก เป็นองค์ปฐม มีเป็นทำหน้าที่เป็น ผู้สอนศาสนาเป็นเหมือนโป๊ปนะครับเป็น แต่โป๊ปเป็นโรมันคาทอลิกเป็นฝ่ายโรมันคาทอลิกแต่เจ้าหญิงแต่เทพธิดาเป็น ชาครับเป็นชา เป็นพระพุทธนิกายชา ศาสนาพุทธนิกายชามีผู้นำเป็นผู้หญิงครับแต่ข้างในแต่ในตัวจริงเป็นผู้ชายแต่รูปกายเป็นหญิงเป็นสตรี ก็ จะแตกต่างกันคือ นิกายชาจะมีเจ้าหญิงเป็นผู้นำทางศาสนากับเทพธิดาแห่งแสงต่างกันคือเจ้าหญิงจะไม่เป็นอมตะครับเจ้าหญิงจะมีวันตาย แต่ว่าถ้าเป็นเทพธิดาแห่งแสงจะไม่มีวันตายครับต่างกันแค่นี้ เงื่อนไขของการเป็นศาสดาของนิกายนี้ก็คือ ต้องเป็นผู้ชายครับแล้วก็ บวชกับผ้าดำโดยที่ไม่จินตนาการ ตอนพอเข้าสู่วัยรุ่นแล้วก็ไม่สังวาสกับใครเลยไม่มีลูกไม่มีเมีย แต่ว่าสังวาสกับผ้าดำ แต่ใช้ผ้าดำสำเร็จความใคร่หรือว่าใช้บทเอาก็ได้ครับ แล้วแต่ถนัดบางคนก็ใช้บทเอา แล้วก็เพ่งผ้าโป๊แล้วก็บทเอา จนสุดหรือแตก สำเร็จความใคร่ไปทีหนึ่ง โดยที่จะไม่จินตนาการก็จะ มีลูกมี กายเป็นเช่นนั้น แล้วจัดทอดกฐินจัดทอดผ้าป่าทีหนึ่งครับจะทอดผ้าป่าให้ตัวเอง พอห่มผ้าป่าได้ก็รูปกายก็จะกลายเป็นหญิง อธิษฐานอันที่ต้องอธิษฐานว่าต้องเป็นหญิงนะครับถึงจะนับถือได้ต้องเป็นกายที่ต้องเป็นบุรุษที่รูปเหมือนสตรีงามเหมือนสตรีนะครับ ถึงจะใช้ได้ เราถึงจะอนุญาตให้เป็นเจ้าหญิงได้ เราจะนับถือเจ้าหญิงคนนั้นเป็นศาสดาครับ ก็ห่มผ้าป่าก็จะกลายเป็นเจ้าหญิง แล้วทำหน้าที่เผยแพร่ศาสนาต่อไป เราจะให้เป็นเจ้าหญิงเราจะตั้งเป็นเจ้าหญิงใน นิกายนี้ ก็ห่มผ้าป่า แล้วก็จะกลายเป็นเจ้าหญิง ส่วน เทพธิดาต่างจากเจ้าหญิงคือเทพธิดาเป็นอมตะ จะอยู่เป็นกัปๆไปครับ พอถึงอายุขัยก็จะเลื่อนไปกัปอื่น ก็จะละสังขารเลื่อนไปกัปอื่น ก็ไม่ได้อยู่ชั่วนิรันดร์หรอกครับ แต่ความจริงอยู่ไปชั่วนิรันดร์แต่เดินไปโลกอื่นครับ เดินไปโลกอื่น แล้วก็ประวัติก็เขียนใหม่ ว่าเป็นเด็กเหมือนเดิม ก็ประวัติตอนเด็กก็ไม่ใช่เรื่องจริงหรอกครับ เป็นเรื่องแต่ง ตามที่เขียนไว้ก็แต่งขึ้นมา แล้วก็เข้ามาในตัวแล้วก็เดินต่อไป เดินต่อไปพักหนึ่งก็เดินออกไปอีก แล้วก็แต่งเรื่องขึ้นมาใหม่ แล้วก็เดินต่อไปอีก ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ส่วนข้อแตกต่างระหว่างเทพธิดากับเจ้าหญิงก็คือเทพธิดาห่มผ้าพระกฐินครับ ห่มผ้ากฐิน ผ้าพระกฐินจะไม่มีวันตาย แต่ผ้าป่าจะมีวันตาย พระกฐินคือเทพธิดาที่ไปบวชเป็นพระครับ เทพธิดาที่ไปบวชเป็นพระก็จะ พอได้รับผ้ากฐินแล้วก็จะไม่มีวันตายอีกเลย ก็แค่มันจะต่างกันอยู่แค่นั้น เทพธิดาจะเป็น ผู้นำทางศาสนาที่ยิ่งใหญ่กว่า แต่ข้อเสียของเทพธิดาคือต้องอยู่คนเดียวครับ เจ้าหญิงมีวันตายก็เลยมีลาภยศมีคนบูชาค่อนข้างเยอะ แต่เทพธิดาไม่ค่อยมีใครสนใจหรอกครับ เพราะเป็นนิรันดร์ก็เลยไม่ค่อยมีคุณค่า ไม่ค่อยมีความหมายอะไร แบบผมนี่แหละ <laughs> ก็สอนศาสนาอย่างเงี้ยไม่ได้อะไรเลย <laughs> ไม่เคยได้อะไรสักอย่าง ลาภยศสักการะอะไรก็ไม่มี เป็นอยู่อย่างเงี้ย <laughs> เอาละครับ ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ